วันนี้วันที่วันที่สามเนาะ วันที่สามมีนาคมวันที่สามมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยม โยมพี่เวียง แล้วก็โยมพี่รวยพามาวันนี้มาชมสถานที่อยู่ ที่โรงงานเขาเรียกโรงงานอะไรจ้ะโยมพี่ เป็นบริษัทจ้ะ บริษัททำปุ๋ยเนาะ จ้ะบริษัททำปุ๋ย ซึ่งก็ขอให้มั่งมีจำเริญรุ่งเรือง อันนี้ก็เป็นในบริเวณ ที่ บ้านของโยมโยมพี่เวียง ก็ เป็นบริษัทผลิตปุ๋ย ซึ่งก็มี คนงานกำลังดำเนินงานทำงานอยู่ มีหลวงพ่อหลวงพี่ได้มา เยี่ยมแล้วก็มาบอกบุญงานฉลอง ถวายโดมอเนกประสงค์ของวัดหนองหัวฟาน วันนี้ก็มีโยมทายกเลิศหลวงพ่อบุ้มหลวงพ่อแดงพระสาโรธ พระประเสริฐ แล้วก็หลวงพี่เวท ได้มาบอกบุญโยมโยมพี่ โยมพี่รวยก็ได้ มาด้วยกัน <laughs> วันนี้ก็ไปสองสามจุดแล้วโยม ไปนู่นไปอำเภอมวกเล็กไปนี่แหละบ้านลูกหลานหลวงพ่อบุ้มมาเลยจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวลาก็เด้อจ้ะเด้อโยมพี่เด้อโมทนาสาธุยูนุสังพลัง